สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เรียบร้อยครับเราได้คลิปหลักฐานเด็ดอีกแล้ว นะครับได้ส่งไปให้เจ้าที่แล้วนะครับ เจ้าที่ร้องอ้าปากว้าว <laughs> สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่บางโอทุกท่านครับ นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับนะนาทีข่อยบอกเจ้าแล้วสิครับนะหรือว่าข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน เอฟ ซี ครับวันนี้ก็ได้หลักฐานเด็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกท่านนะครับนะก็ หลังจากที่เมื่อคืนนี้นะครับนะ ดำในทานนะครับ ออกมาหลุดนะครับ ออกพูดจานะครับว่าจะตีตั๋วดงตีตั๋วเด็กนะครับนะ ออกมาหลุดเสียทรงครับนะครับ ผมได้ส่งคลิปนี้นะครับนะไปให้กับป่าไม้ดูนะครับแล้วแอบอ้างว่าเสียเงิน นะครับค่าตั๋วเด็กแค่ ห้าพัน บาทเอง นะครับ คือคำพูดนี้ไม่สมควรพูดครับนางพูดขึ้นมาในไลฟ์สดนะครับในนิทานเรื่องนี้ ว่านางได้ตั๋วเด็กนางเสียเงินแค่ ห้าพัน บาท นะครับตีตั๋วเด็กให้นะครับ คือ นี่นะครับเจ้าที่เห็นคลิปนี้ถึงกับอึ้งเลย คือ คือ เราต้องนำหลักฐานเนี้ย ให้ป่าไม้เขาดู นะครับแล้วก็ให้ทางอัยการดูด้วยนะครับ คลิปทุกอย่างเรามีคลิปหมดพูดไม่ได้ไงอ่ะ อาการเป็นยังไงอ่ะผมงงมากเลย ผู้หญิงคนนี้อาการเป็นยังไงผมไม่เข้าใจเลยครับว่า หลุดอะไรขนาดนี้ นะครับตอนนี้คืออาการคือ คือ เสียทรงแล้วทีครับนะเสียทรงนะครับตอนนี้เสียทรงไปแล้วครับพี่ซี คือเป็นเอามากเลยครับตอนนี้นะครับเมื่อคืนนี้ก็ออกมานู่นนี่นั่น คือตอนนี้ผมได้หลักฐานเด็ดเลยเมื่อคืนเนี่ยผมได้หลักฐานเด็ดเลย นะครับ ก็รอติดตามชมครับรอติดตามชมนะครับทุกท่าน ผมไม่ส่งคลิปให้เช่าที่ป่าไม้อยู่แล้วอึ้งเลยครับ อึ้งกันหมดเลยนะครับ อ่าขอว่างไปครับทุกคน <coughs> ทำดีก็ได้ดี นะครับทำไม่ดีก็ว่านไป ไม่อยากพูดอะไรเยอะ นะครับก็ให้ฟาดงวงฟาดงาไปเขาให้แบบ หลุดไปเยอะให้เขาหลุดไปเยอะ นะครับนะ คือ คืออย่างนี้สิครับช่วงนี้อาการนางค่อนข้างที่จะหลุดบ่อย และนางก็ไม่สนไม่สนด้วย ไม่สนนะอิฐนะผมนางไม่สนไม่สนโลกด้วยแล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้แคร์อะไรเลยที่ผมดูนะ แต่ว่าบางคำพูดบางอะไรเนี่ยมันทำให้นางซวย คือนางซวยจริงๆทุกท่านครับนางซวยจริงๆผมบอกเลยว่านางซวย บางคำพูดบางอะไรอย่างเงี้ยมันมัน มัน มันพลาดอ่ะคือสิ่งเนี้ยคำพูดเนี้ยไม่น่าพูดก็กลับพูด นะครับไม่น่าพูดก็กลับพูดซึ่งผมผมดูแล้วมัน มันพานางพังนะ ดำในฐานเรื่องนี้ผมดูแล้วพานางพัง นะครับแล้วก็ ผมจะบอก เอฟ ซี ว่าตอนนี้ สถานการณ์ตอนนี้คือ คือนางพลาดอย่างมากเลย นะนางพลาดอย่างมากแล้วก็ คือนางหลุดอะ เอฟ ซี ครับตอนนี้นางหลุดมากเลย คือนางต้องการออกมาพูดออกมาฟาดทุกคนเพื่อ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 ต้องการเงินเพื่อต้องการให้ เอฟ ซี โอนตังให้ นะครับเพื่อต้องการให้ เอฟ ซี โอนตังให้แล้วก็อะไรหลายอย่าง นะครับเพราะฉะนั้น ทำดีก็ได้ดีครับทำไม่ดีมันก็ได้ไม่ดีก็ว่านไปตามนั้นทุกคนแต่ผมบอก เอฟ ซี ว่างานนี้นะครับดำพัง พังครับ พังเลยนะครับผมบอกเลยว่าเพราะว่าคลิปนี้มันมันบอกพูดมาได้ไงว่าตีตั๋วเด็กห้าพันมันไม่ใช่ นะครับ เนี่ยคลิปนี้คือพังไลฟ์เนี่ยคือพังผมบอกแล้วว่าจะพูดอะไรก็ให้ระวังเพราะว่าคำพูดมันเป็นนายเรา นะครับก่อนพูดออกไปเราเป็นนายมันแต่พูดไปแล้ว เราเป็นนาย นายเราเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังทุกท่าน ต้องระวังพูดให้ดีๆนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจะพูดจะอะไรต้องระวังให้มากๆนะครับเนี่ยพังผมบอกเลยว่าพาพัง ผมพูดเลยว่าพัง นะครับผมบอกเลยกันว่าพัง นะครับ คือคุณพูดอะไรคุณไม่คิด คือคุณต้องพูดอะไรคุณต้องคิดสักนิดนึง ถ้าคุณพูดไม่คิดเนี่ย มันก็จะพาพังไงดำ วันนี้ดำพลาดผมบอกเลยว่าดำพลาดอย่างมากเลยนะครับผมบอกเลย นะครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับใครทำอะไรไว้ ต้องรับกรรมของตัวเองไว้ดี นะครับ ก็ ไม่อยากพูดอะไรเยอะ ห้าพันพูดได้ไง ตีตัวเด็กพูดได้ไง นี่สิครับ พูดได้ไงครับ งงครับผมงงมากกับผู้หญิงคนนี้ครับ คือมันเป็นอะไรไปแล้วทุกท่านคือ อาการคือ คือแบบว่า
มุ่งไปทางทิศตะวันตก ไปตาม
หนักครับผมดูแล้วน่าจะหนัก นะครับผมดูแล้วจะน่าน่าจะหนักทุกท่าน เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวครับนะผมผมผมบอกเลยว่าคลิปนี้ผมพูดเลยว่า ผมพูดเลยว่า ไม่ไม่น่า ไม่น่ารอดสักเท่าไหร่แล้วผมบอกเลยว่าการที่ นางออกพูดอย่างเงี้ย มันได้เป็นผลดีเลยนะผมบอกเลยนะครับว่า ว่า มันได้เป็นผลดีกับ กับดำเลย พังครับงานนี้พัง เขาบอกเลยว่าอันนี้พัง พังแน่นอนครับ FC ครับไม่พังได้ไง FC ครับพูดได้ไงว่าตีตั๋วห้าพัน ผมถามหน่อย พูดได้ไง นะครับก็ขอให้ดำโชคดีแล้วกันซึ่งคลิปนี้ผมได้ส่งให้กับทีม ป่าไม้แล้วครับได้ส่งแล้วนะครับไม่ใช่ไม่ส่ง นะครับก็รอติดตามชมครับ รอติดตามชม นะครับ
เลี้ยวซ้าย
นะ
จากนั้น
ก็ ใครทำดีก็ได้ดีครับผมบอกเลยนะครับว่า ใครทำดีได้ดีใครทำชั่วก็ได้ชั่วครับทุกคน ไม่ต้องคิดอะไรเยอะมากมายวันนี้นะครับ คือ ผมบอกเลยว่ารอดยาก ผมบอกเลยว่ารอดยาก ผมพูดคำเดียวให้สิครับว่ารอดยาก ใครเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ผมบอกว่า นะครับ จุดจบของอีดำนะครับ พัง นะครับ จุดจบของดำก็คือพัง พังไงสิครับ มันพาพังหมดเลยอ่ะ หรือว่านางจะทำใจรับสารภาพเหมือนนางทำใจนางไม่สนใจอ่ะ เหมือนนางพานอ่ะ เหมือนนางพูดแบบว่า พูดแบบไม่แคร์โลกอ่ะไม่สนโลกอ่ะ นะครับไม่เป็นไรครับจะพูดยังไงจะหลุดไงปล่อยมันไป จะพูดยังไงปล่อยมันไปเพราะฉะนั้น ผมบอกเลยว่านะครับเจ้าที่เห็นคลิปนี้ถึงกับอึ้งเลย ผมได้ส่งไปแล้วนะครับได้ส่งหมดแล้วผมเชื่อว่ามีใครหลายคนคงจะส่ง แต่ว่าผมบอกเลยว่าผมส่งให้เจ้าที่เนี่ย ชัดสุดอะนะครับ โอเคสิครับโปรดติดตาม อี พี ต่อไปครับ อี พี ต่อไปมันครับผมบอกให้มันวันนี้ครับ เดี๋ยวจัดให้ดำทั้งวันครับ เอฟ ซี ครับนะโอเคครับคลิปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมตินะครับทุกท่านกดไลค์กดไลค์